คำเตือนวิดีโอนี้อาจมีคำหยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด บวก ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ต้มน้ำส้มกิน ปรารถนาดีจากช่องแหลกไปเรื่อย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะ กับช่องแหลกไปเรื่อยครับผม วันนี้เป็นเมนูต้มยำหมูสับไข่ยางมะตูมนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะทำแบบ ง่ายๆเลยนะฮะง่ายทุกคลิป <laughs> โอเคครับผมวัตถุดิบผมก็เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยไป let's go วัตถุดิบเราวันนี้นะฮะคือหมูสับนะครับหมูสับประมาณครึ่งโลนะฮะแล้วก็กระเทียมเจียวต้นหอมผักชีน้ำตาลทรายผงชูรสถั่วป่นนะครับแล้วมะนาวแล้วก็พริกเผานะฮะแล้วก็น้ำปลาพริกเผาเนี่ยจริงๆแล้วบางคนเขาใช้เป็นพริกผงนะครับแต่ผมอยากจะแบบ ก็เลยเอาพริกเผาไปเลยนะครับก็น่าจะดูโอเคกว่านะครับส่วนอันนี้ผมจะใช้ไข่เป็ดนะครับเป็นไข่เป็ดห้าฟองนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะต้มเป็นยางมะตูมนะฮะการต้มเนี่ยเราจะต้องจับเวลานะครับผมจะต้องต้มประมาณสักห้านาทีนะฮะห้านาทีครึ่งประมาณนี้นะครับก็นี่น้ำผมเดือดแล้วนะครับแล้วก็เราต้องคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะรอจับเวลาแป๊บนึงนะฮะทีนี้เรา มาเริ่มต้มไข่กันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนู้นนะฮะ น้ำมันกำลังเดือดนะครับต้มไข่เราไปเลย เดี๋ยวเราไปทำเอาลงหมูหมูลงเลย <laughs> ลงหมู <laughs> ไป นี่ครับหมูสับเราฮะ น้ำค่อนข้างที่จะโอเคแล้วเริ่มจะเดือดอันนี้เคล็ดลับที่ทำไม่ให้หมูมันเกาะติดกัน โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะเวลา
มีเวลาสักสองสามนาทีไหม
อ่ะโอเคครับผมไข่เราน่าจะได้แล้วครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่ น่าจะได้แล้วนี่ท่านผู้ชมดู ห้าสามเก้าเกินไปนิดนึง <laughs> โอเคเราขึ้นเลยนะครับเราขึ้นเลยคิดว่าน่าจะเป็นมะตูมนั่นแหละท่านผู้ชมไม่รู้เป็นมะตูมหรือมะตืม มะตูมหรือมะแตน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ sorry sorry
Sorry, sorry.
โอเคอันนี้เดี๋ยวเราไว้ให้มันเย็นตัวนะครับเย็นตัวนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาปอกเปลือกออกนะครับเดี๋ยวเราจะไปปรุงตัวนี้เลยนะฮะกำลังเดือดนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนแป๊บนึงอ่ะตัวนี้เราค่อนข้างที่จะเดือดแล้วนะครับทีนี้เราก็ใส่ถั่วป่นลงไปก่อนเลยนะครับใส่ถั่วป่นตัวนี้นะใส่ไปเลยท่านผู้ชมแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับแล้วก็น้ำตาลทรายเราเน้นเค็มกับหวานก่อนนะครับเปรี้ยวเดี๋ยวตามทีหลังนะครับหนึ่ง สอง สามโอเคประมาณนี้ แล้วก็ใส่ชูรสลงไปหน่อยนะครับประมาณนี้ ใส่ไป เดี๋ยวผมลองชิม เค็มกับหวานลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงยังไม่ได้ใส่มะนาวนะครับ โอเค ได้ท่านผู้ชมแล้วก็ตามด้วยพริกเผานะครับใส่พริกเผาลงไปเลย เอาแค่นี้ก่อนท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราลองดูกัน พริกเผานี่ผมทำเองนะครับท่านผู้ชมคั่วเอานะครับ คั่วเอา ใส่สักนิดนึง โอเค ใครชอบเผ็ดก็เดี๋ยวปรุงเติมทีหลังได้นะครับ อ่ะแล้วเราก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะครับใส่ลงไปสักหน่อยนึงก่อนนะครับให้มันหอม เผ็ดแน่เลยว่ะตากล้อง <laughs> งามไปเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราใส่มะนาวนะครับ มะนาวใส่มะนาวลงไปเลย
รอบนี้ถ้าไม่เค็มก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้ว
ใช่
ปรุงไปในตัว
ใช่
<laughs> ลงไปกับน้ำมะนาว
ขี้มือชัดๆ
เออ มันก็อร่อยดีเหมือนกันเว้ยเฮ้ย
ชิมอีกรอบ ลวกปากท่านผู้ชม อืมได้แล้วโอเครสชาติเปรี้ยวเค็มหวานตามนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปปอกไข่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่จานลงไปกินข้าวด้วยกันนะครับไปเดี๋ยวเราดูตอนมากินข้าวด้วยกันนะครับไปลุยมามาครับท่านผู้ชมนี่ต้มยำหมูสับ อ่าไข่ยางมะตูมอย่างเจมท่านผู้ชมอย่างสวย อย่างสวยเลยคือแบบ ทำ ปุ๊บปั๊บแล้วก็กินได้เลยรสชาติไม่รู้ <laughs> มา อร่อยท่านผู้ชม ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อย <laughs> โอเคมาท่านผู้ชมกินข้าวกัน เดี๋ยวชิมก่อน ว้าว สุดยอดท่านผู้ชม นี่ครับไข่มองเห็นไหม เมนูที่ไม่ยุ่งยากท่านผู้ชมเมนูที่ไม่ยุ่งยากนะครับ ไปลุยเลย อืม เนาะ เหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวท่านผู้ชมใช้ได้เลยมีเส้นก็คือโอเคได้เลย อืม อย่างนี้ท่านผู้ชม อร่อย อร่อยทุกคลิป <laughs> นะวันนี้เป็นมันเป็นเมนูพื้นบ้านนะครับเป็นเมนูร้านก๋วยเตี๋ยวบางคนเขาก็ทำในแนวประมาณนี้ที่ทำขายนะครับส่วนผมเนี่ยก็คือทำกินนะครับกินกันเองก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในปีหน้าเราสองคนพี่น้องลากันไปก่อนนะฮะวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับโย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 